นี่ผมได้รับของที่ลูกค้าส่งเคลมมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้ ตัวเก่าที่ลูกค้าเคลมมามันก็ไม่มีอะไรหรอก แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันหลวม ผมเลย เปลี่ยนให้เลยดีกว่าตัวนี้มันขึ้นสนิมแล้วด้วย ก็เลยเปลี่ยนยกชุด มันจะมีชุดบอร์ดที่ผมยกชุดแบบนี้ครับ เนี่ยแบบถ้ามันขึ้นสนิมเลยเนี่ยผมก็จะเอาออก อันนี้ไม่ใช่นะ ยกตัวอย่าง เนี่ยของลูกค้ามันก็จะเป็นอย่างนี้ผมก็ยกชุดภายในออก แล้วก็เปลี่ยน ชุดภายใน มาให้ลูกค้ากรอบของลูกค้ากรอบเดิมครับ สำรองไฟได้ปกติครับ นี่ผมเสียบกับหลอดไฟไว้นะครับ ดึงออก สำรองไฟปกติ ไอ้ตัวนี้รอบก่อนที่ส่งตอนที่ส่งไปก็เทสให้อย่างนี้แหละ แต่ว่าน่าจะเกิดจากการกระแทกมั้งตัวนี้มันเลยหลวม แต่ถ้ากดใช้งานมันก็ใช้ได้แต่ว่าเลยเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลยดีกว่าจบกว่า นี่ครับ ได้มีการตกลงการขนส่งกับลูกค้าแล้วก็เหลือแต่ทางแอดมินของ Lazada มายืนยันให้ดำเนินการขนส่งกลับให้ ก็จะรีบส่งกลับให้ลูกค้าครับ นี่ครับกดปิด ก่อนหน้านี้จะมีไฟแดงขึ้นตรงนี้พอขึ้นนี้เสร็จแล้วก็จะขึ้นตรงนี้เลย แต่ตอนนี้หายไปแล้วครับเพราะผมเปลี่ยนชุดบอร์ดชุดหม้อแปลงให้แล้ว โอเคครับผม